สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด Tsk นะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดจะมาคำนวณสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นตัวเดียวมาสองตัวล่างนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันนะครับ มาดูการหาเลขเด่นตัวเดียวสองตัวล่างนะครับ สถิติย้อนหลังเข้ามาแล้วแปดงวดนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ แอดจะย้อนหลังให้ชมหกงวดนะครับ ก็นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับห้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็สองตัวล่างห้า หนึ่งนะครับ ก็นำมาตั้งไว้แบบนี้นะครับจากนั้นบวกกันลงมานะครับห้าบวกแปดได้สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม บวกห้าได้สิบแปด ได้เลขแปดนะครับ จากนั้นแถวนี้ก็ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม ได้เลขสามนะครับ จากนั้นก็สามบวกแปดนะครับได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แล้วนำหนึ่งบวกแปดนะครับ ได้เก้า แล้วหนึ่งบวกสาม ได้สี่นะครับ จากนั้นก็นำสี่บวกเก้า ได้สิบสามนะครับได้เลขสาม เมื่อได้สามแล้วนะครับนับเพิ่มแต้มไปสองครั้ง เป็นสี่ และเป็น ห้านะครับ เราจะได้เลขเด่นตัวเดียว เป็นเลขห้าตัวนี้นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกแปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สองตัวล่างห้าศูนย์นะครับ เราได้เลขเด่นเลขห้าก็เข้าที่เลขห้านะครับในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ตัวเลขสามตำแหน่งนี้นะครับ ย้อนหลังไปสิบสามงวดนะครับ หลุดหนึ่งงวดสลับกันมานะครับ สามตำแหน่งนี้นะครับ และตำแหน่งนี้ เดินติดต่อกันมาแปดงวดแล้วนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า บวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง บวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด สี่บวกสามได้เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ได้เลขสี่ นั้นสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด ได้แปด หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม ได้เลขสาม นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นสี่ และเป็นห้า เราก็จะได้เลขเด่นที่ตำแหน่งเลขห้าตรงนี้นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกแปดหนึ่ง แปดแปด เก้าสี่ สองตัวล่างห้าสี่ เลขเด่นเป็นเลขห้าก็เข้าที่เลขห้าในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ และเลขสี่ตรงนี้นะครับก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ แต่ว่าเด่นๆจะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับมาติดต่อกันแปดงวดแล้วนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับแปดบวกแปดได้สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า บวกห้าได้สามสิบ ได้เลขศูนย์ หนึ่งบวกแปดได้เก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกสี่ ได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด จากนั้นเจ็ดบวกศูนย์ ได้เจ็ด และเจ็ดบวกศูนย์ ได้เจ็ด จากนั้นเจ็ดบวกเจ็ดตัวนี้นะครับได้สิบสี่ได้เลขสี่ แล้วสี่บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นสอง และเป็นสาม เราจะได้เลขเด่น ที่เลขสามนี้นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกเจ็ดห้า เจ็ดห้า หกสาม สามสองนะครับ เราได้เลขเด่นที่เลขสามก็เข้าที่เลขสามในตำแหน่ง หลักสิบล่างนะครับ และตำแหน่งตรงนี้เลขสองก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ สองงวดนะครับ มันเป็นเลขพี่น้องนะครับ จะมาตำแหน่งเดียวกันนะครับสองครั้งนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ได้เลขสาม ห้าบวกห้าได้สิบบวกสามได้สิบสามบวกสองได้สิบห้าได้เลขห้า จากนั้นห้าบวกสาม ได้แปด และแปดบวกสามได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่ง ได้เลขสี่ นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นห้า และเป็นหก เราจะได้เลขเด่นที่เลขหกนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออกหกหก เก้าหก แปดเจ็ด สองตัวล่างสามหก เลขเด่นเป็นเลขหกก็เข้าที่เลขหกนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสามบวกสาม ได้ยี่สิบหกได้เลขหก หกบวกหกได้สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า บวกหกได้ยี่สิบห้านะครับ ได้เลขห้า จากนั้นห้าบวกหกได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง แล้วหนึ่งบวกหก ได้เจ็ด หนึ่งบวกห้า ได้หก แล้วหกบวกเจ็ด ได้สิบสามได้เลขสามนะครับ นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นสี่ และเป็นห้า เราจะได้เลขเด่นที่ตำแหน่งเลขห้าตรงนี้นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ด สองตัวล่างแปด ห้านะครับ เลขเด่นเป็นเลขห้าก็เข้าที่ตำแหน่ง เลขห้า ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับสองบวกหกได้แปดบวกสองได้สิบบวกแปด ได้สิบแปด ได้เลขแปดนะครับ หกบวกสองได้แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับ จากนั้นศูนย์บวกแปด ได้แปด แล้วแปดบวกแปดได้สิบหกได้เลขหก แปดบวกศูนย์ ได้แปด จากนั้นแปดบวกหก ได้สิบสี่ ได้เลขสี่ นับ เพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นห้า และเป็นหก เราก็จะได้เลขเด่นที่ตำแหน่งเลขหกนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปให้ออกสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด สองตัวล่างศูนย์ หก เลขเด่นเป็นเลขหก ก็เข้าเลขหกในตำแหน่ง หลักหน่วยล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับสองบวกสามได้ห้า บวกแปดได้สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม ได้เลขสาม หนึ่งบวกสามได้สี่ บวกแปดได้สิบสอง บวกหกได้สิบแปด ได้เลขแปด จากนั้นแปดบวกสามได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสาม ได้สี่ หนึ่งบวกแปด ได้เก้า จากนั้นเก้าบวกสี่ได้สิบสามได้เลขสาม นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นสี่ และเป็น ห้านะครับ เราจะได้เลขเด่นที่ตำแหน่งเลขห้าตรงนี้นะครับ ก็จะได้เลขเด่น เด่นล่างนะครับ เด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขห้านะครับ เด่นล่างตัวเดียวเป็นเลขห้านะครับ และเลขห้าแอดจะเน้นให้ชุดเดียวนะครับ ห้าหกนะครับ ชุดเดียวเลยนะครับห้าหก และกันนะครับห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขเด่นล่างตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับเลขเด่นล่างตัวเดียวเลขห้านะครับ เน้นให้เม็ดเดียวเลยนะครับห้าหก ประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขเด่นเลขห้าตัวนี้จะมาตำแหน่งนี้อีกหรือเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้เดินมาแปดงวดแล้วนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่เก้านะครับจะมาเลขห้าหรือเปล่านะครับ งวดนี้เข้าหน่วยนะครับ งวดนี้ก็เข้าหลักหน่วย งวดนี้ก็เข้าหลักหน่วยเข้าหลักหน่วยสามงวดนะครับ และงวดนี้เข้าหลักสิบ งวดนี้เข้าหลักสิบ งวดนี้ก็เข้าหลักสิบ หกงวดนี้เข้าสิบสามงวดเข้าหน่วยสามงวดนะครับ และงวดนี้แอดจะวางไว้ที่ตำแหน่งหลักสิบเลยนะครับเป็นเลขห้า ก่อนเน้นให้ห้าหกและมีตัวเลือกอีกสามชุดนะครับห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ถ้า เอฟ ซี ท่านใดจะรูดก็รูดได้เลยนะครับ ให้ปักหลัก สิบไว้ที่เลขห้านะครับ ในสองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ โอเคนะครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ